สวัสดีครับ พอดีได้รับ feedback เข้ามาว่าอยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการทำ tracking นะครับในแผง Fusion ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะลองมาดูกันสัก สี่ แบบ สี่ ตัวอย่างนะครับที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าเพราะผมใช้ Fusion version davinci Resolve version free เนี่ยมันก็จะไม่มีตัว Camera Tracker หรือว่า ทรี ดี Tracker นะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดเราต้องการเอาอย่างรถ ซี จี สาม มิติมาวางไว้กลางฉากของเรา แล้วก็เดินรอบๆอะไรเงี้ยอ่ามันอาจจะต้องใช้ tracker ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็จะไม่มี แต่ว่าในการ tracking อย่างอื่นเนี่ย อย่างเอา text หรือว่าโลโก้หรือภาพอะไรมาแปะให้วิ่งตามสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ หรือว่าอะไรมาแปะติดกับกำแพง หรือว่าทำ sky replacement อะไรพวกนี้เนี่ยเวอร์ชันฟรีเนี่ยที่มี planar tracker เนี่ยก็จะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นอย่างที่บอกวันนี้เราก็จะมาดูกันสัก สี่ ตัวอย่าง ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับตัวอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูอะไรที่ง่ายสุดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ track text หรืออะไรสักอย่างเนี่ยให้วิ่งตามคนที่ขี่จักรยานอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ tracker กัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะอาจจะเอาสิ่งที่เราอยากจะ track ตามเนี่ยเข้ามาวางไว้ก่อนนะครับใน layer ด้านบนในหน้า edit edit นะครับแล้วก็อาจจะปรับขนาดมันสักนิดหน่อยก่อนก็ได้นะครับ ก็คลิกมันแล้วก็ไปที่แผง inspector นะครับ แล้วก็อาจจะ ลดขนาดลงสักนิดนึง แล้วก็เราไปเริ่มที่เฟรมแรกกันดีกว่านะครับ แล้วก็ขยับตำแหน่งเนี่ยไปที่แถวๆหน้าจักรยานไว้ก่อนละกัน สมมติอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราปรับฉากอะไรคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็ไฮไลท์นะครับ คลิกซ้ายแล้วก็เลือกทั้งสอง สอง track นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่ New Fusion Clip นะครับ มันก็จะรวมร่างกันเข้าไปเป็น Fusion Clip ตัวใหม่ แล้วเราก็จะไปแผง Fusion กัน ทีนี้พอมาแผง Fusion เนี่ยสังเกตเห็นว่ามันก็จะมี ฉาก set ให้ set up ไว้ให้คร่าวๆแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะลบพวกเส้นเหล่านี้ออกไปก่อนก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะดู media หนึ่งของเรานะครับ ซึ่ง media media หนึ่งเนี่ยก็คือฉากจักรยานใช่ไหมครับ แล้ว media สองเนี่ยก็คือโลโก้ตัว Instagram ที่เราเข้ามานะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะ track การเคลื่อนไหวของจักรยานของเราก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นใน media หนึ่งเนี่ยผมก็จะเพิ่ม node ขึ้นมาอีก node หนึ่งนะครับ กด Shift Space Bar แล้วก็ search หา Planar Tracker นะครับ แล้วก็กด add เข้าไปปุ๊บ อ่า นี่คือ วิดีโอจักรยานของเรา แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ Planar Tracker แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการดึงข้อมูลออกมาว่าไอ้จักรยานเนี่ยมันเคลื่อนไหวแบบไหนบ้างนะครับ ก็อาจจะไปที่เฟรมแรกก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะวาดนะครับ วาด area คร่าวๆที่เราต้องการให้โปรแกรมมัน track ผมก็อาจจะเอาตรงบริเวณขาแล้วก็หน้าจักรยานตรงนี้นะครับ ซึ่ง tracker ของตัว DaVinci หรือว่า Fusion เนี่ยมันก็ค่อนข้างฉลาดนะครับ เราจะไม่ต้องวาดอะไรเป๊ะมากนะครับ แค่วาดคร่าวๆรอบๆบริเวณที่เราต้องการจะ track นะครับแล้วมันก็จะหาพวก pattern แล้วก็ลวดลายต่างๆนะพอวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาตรงแผง inspector นะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆสักนิดนึง ก่อนอื่นเจ้าตัว pattern เนี่ยเราจะใช้ point หรือว่า hybrid point area ก็ได้นะครับ ถ้า point เนี่ยมันก็จะหาเหมือน บริเวณที่มันมี contrast ต่างๆนะครับ อย่างสมมติจะหาลวดลายบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีความตัดกันระหว่างมืดกับสว่างนะครับ หรือว่าบริเวณนี้นะครับก็จะมีสีขาวตัดกับสีดำอะไรเงี้ย มันก็จะหาจุดต่างๆเหล่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น point แล้วก็ hybrid area เนี่ย มันก็จะใช้ไอ้ตัวการหา contrast ด้วย แล้วก็การดูพิกเซลต่างๆที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ มันก็จะเหมือน advanced กว่านิดนึง โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเริ่มลองโดยการใช้ hybrid point area ก่อนนะครับ แต่ว่าในหลาย ๆ กรณีเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันหรอกว่าจะใช้ไหนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะ advanced กว่านิดนึง สมมุติถ้าเราใช้นี้แล้วมันเกิดปัญหาอะไรเงี้ย เราก็ค่อยมาปรับเป็น point ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันมันช่วยไหมนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรปกติผมก็ใช้ hybrid point area เสร็จแล้ว motion type เนี่ยเราก็ต้องการ track แค่การที่จักรยานมันวิ่งจากซ้ายไปขวาหรือว่าขึ้นลงเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาแค่ translation อย่างเดียว translation ก็คือตำแหน่งนะครับ พูดง่ายๆเหมือน position ถ้า track ใน After Effects output ก็ background track channel ก็ luma นะครับ บางทีถ้าเกิด วิดีโอบางวิดีโอเนี่ย สมมุติถ้าเกิดเริ่ม track แล้วมันหลุดบ่อยๆ แล้วมีปัญหาเนี่ย เราก็อาจจะลอง track ด้วย channel อื่นดูก็ได้นะครับ สมมุติถ้า track track ด้วย blue channel หรือ green channel เนี่ย บางทีภาพบางภาพมันจะมี contrast มากกว่าใน channel สีต่างๆนะครับ เราก็อาจจะลองดู แต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมครับ คือถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ก็จะใช้เป็น default setting ที่เขาให้มานะครับ แล้วสมมติถ้าเกิดมันเกิดปัญหาเนี่ย เราก็ค่อยมาลองมาปรับจูน setting ดูแล้วก็ไล่ดูนะครับอ่าทีนี้เราก็จะเริ่ม track กันละนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ย มันก็จะ track ไปข้างหน้าทีละเฟรมทีละเฟรมนะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดเป็นวิดีโอที่เราพบว่ามัน track ยากหน่อย track แล้วชอบหลุดอะไรเงี้ย เราก็อาจจะค่อยๆมาจูนทีละเฟรมทีละเฟรมไปช้าๆนะครับ แต่ว่าในกรณีเนี้ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาที่เฟรมแรก แล้วก็คลิกอันนี้มันก็จะ track ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงจบเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็คลิกปุ๊บ อ่าเดี๋ยวเราก็รอแป๊บหนึ่งอ่าโอเค เร็วมากเลยครับ จริงๆ tracker ใน davinci หรือว่าใน Fusion เนี่ยเห็นไหมครับอ่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มันก็เกาะติดจักรยานของเราตั้งแต่ต้นจนจบก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ทีนี้พอเราได้ข้อมูลการเคลื่อนไหวของจักรยานเราแล้วเนี่ย เราก็มาที่ planar tracker นะครับ แล้วก็ไปคลิก create planar transform นะครับ มันก็จะเหมือนสร้าง node ขึ้นมา อันเนี้ย node ก็คือ node ข้อมูลที่เราดึงออกมาเมื่อกี้แล้วว่าจักรยานเรามันเคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาขึ้นลงอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัว media สองเนี่ย ซึ่งก็คือโลโก้ Instagram เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ สมมุติถ้าเกิดผมลองดูจาก node เนี้ยก็สังเกตเห็นว่าโลโก้ Instagram มันก็วิ่งตามข้อมูลการเคลื่อนไหวที่เรา เหมือนดูดออกมาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราก็แค่ต้องเอาอันนี้กับอันนี้มารวมกันแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยข้างล่างซึ่งเป็นฉากจักรยานเนี่ย ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ลากเข้าไปที่ merge ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เป็น background ส่วนตัว Instagram เนี่ยผมก็คลิกขวาลากเข้าไปให้เป็น foreground นะครับ แล้วถ้าเราลองดูเนี่ยเห็นไหมครับมันก็รวมร่างกันแล้ว เราก็ลากเอาไปที่ media out อืมแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นการ track แบบง่ายๆนะครับ ก็ให้แบบโลโก้หรือว่า text หรือว่าของอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันวิ่งตามวัตถุหรือว่าบริเวณที่เราต้องการจะ track ทีนี้สมมุติถ้าเราต้องการจะขยับตำแหน่งโลโก้เราหรือเพิ่มขนาดอะไรนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ในนี้เหมือนกันนะครับ อย่างสมมุติถ้าเกิดเราไปที่ตัว Media สองเนี่ยเราก็อาจจะใส่ตัว Node Transform เข้าไปนะครับ ก็กด Shift Space Bar แล้วก็ search หาคำว่า Transform นะครับ แล้วก็ add เข้าไปปุ๊บอ่าก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถด้วย Node Transform เนี่ยเราก็จะสามารถขยับไอ้เจ้าตัวโลโก้ของเราไปในตำแหน่งใหม่ได้นะครับ หรือว่าจะปรับขนาดของมันก็ได้นะครับอ่าปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถสมมุติเราจะเอาไว้บนหัวคนนี้เลยก็ได้นะครับ หรือบนศีรษะคนนี้ แล้วก็เล่นดูนะครับปุ๊บอ่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะสังเกตเห็นว่าเพราะเราไม่ได้ track ตรงบริเวณศีรษะของคนขี่ของเราเนี่ยเราไป track ไอ้ตรงบริเวณขาแล้วก็จักรยานเนี่ย motion ที่ไอ้ตัวโลโก้ขยับเนี่ยมันก็จะขยับเหมือนขยับตามบริเวณตรงนี้มากกว่านะครับซึ่งสมมุติถ้าเกิดเราต้องการอะไรที่มัน track แบบเป๊ะๆจริงๆเนี่ยอย่างสมมุติถ้าเราต้องการให้มันโลโก้หรือว่าเทคของเราวิ่งตามบริเวณตรงหน้าจักรยานเป๊ะๆตรงนี้เลยเนี่ยเราก็อาจจะวาดมาสให้มันละเอียดหน่อยนะครับแล้วก็เข้าไปวาดรอบๆตรงบริเวณหน้าจักรยานอะไรอย่างนี้เลยมันก็จะ track บริเวณตรงนั้นเป๊ะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราโลโก้มาเนี่ยโลโก้ก็จะวิ่งตามส่วนไหนส่วนหนึ่งเป๊ะๆไปเลยนะแต่นี้ถ้า track โดยรวมเนี่ยมันก็จะเหมือนมาเฉลี่ยเฉลี่ยความเคลื่อนไหวของวัตถุที่เรา track โดยรวมนะครับ ทีนี้พอเรากลับมาที่หน้า edit page เนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ของทุกอย่างที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ในแผง Fusion นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยดีกว่า สำหรับตัวอย่างที่สองเนี่ยจะสมมุติว่าเราอยากจะแปะโลโก้ Instagram เข้าไปที่ผนังตรงนี้นะครับแล้วเวลาที่กล้องเรา pan ไปเนี่ยก็ให้ตัวโลโก้ Instagram เนี่ยมันแปะอยู่ผนังเหมือนกับว่ามันอยู่บนผนังจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คล้ายๆเดิมนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้เราอาจจะไม่ต้องเอาโลโก้ Instagram เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ right click ที่คลิปของเราเลยแล้วก็ไปที่ New Fusion Clip อ่าเสร็จแล้วเราก็เข้าไปในแท็บ Fusion เหมือนเดิม รอแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็ media หนึ่งเนี่ยก็คือวิดีโอต้นฉบับของเราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะ track ข้อมูลจากมันก็กด shift space แล้วก็ไปที่ตัว planar tracker แล้วก็ add มันเข้าไปนะครับ แล้วใน node planar tracker เนี่ยเราก็จะวาดบริเวณที่เราต้องการจะ track ซึ่งก็คือบริเวณผนังตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ อ่าก็วาดคร่าวๆไปนะครับ เราเสร็จแล้วก็ไปที่ setting นะครับตรง inspector แล้วก็ตั้ง tracker เนี่ยก็ผมจะใช้ hybrid point area เหมือนเดิมส่วน motion type เนี่ยคราวนี้เราต้องการ perspective นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการแค่ตำแหน่งเฉยๆเหมือนกับว่าสมมุติถ้าเราจะจะแปะโลโก้ Instagram เข้าไปที่ผนังตรงนี้จริงๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีการเปลี่ยน perspective ตอนที่กล้องมันแพนไปนะครับอย่างสมมุติตอนที่กล้องมันถ่ายเข้าไปตรงๆเลยเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นกำแพงเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่สมมุติถ้าเกิดกล้องมันแพนไปทางซ้ายนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยน perspective นะครับจากผนังที่มันเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆเนี่ยมันก็จะเห็นไหมครับกลายเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอะไรประมาณแบบนี้แล้วซึ่งสมมุติถ้าเกิดโลโก้ Instagram ของเรามันแปะอยู่บนผนังจริงๆเนี่ยรูปทรงของมันจากที่เป็นสี่เหลี่ยมหน้าตรงตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยพอกล้องแพนไปโลโก้ Instagram ของเราเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนรูปทรงเหมือนกันนะครับมันก็จะเบี้ยวๆไปตามมุมของกล้องนะครับเพราะฉะนั้นเวลา track เนี่ยเราก็เลยจะใช้ตัว perspective นะครับ setting ที่เหลือเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ output background track channel ก็ luma นะครับแล้วก็ไปที่เฟรมแรกแล้วก็ให้มันเริ่ม track เหมือนเดิม อ่าก็ tracker ใน Davinci Resolve หรือ Fusion เนี่ยก็ค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะครับ ก็เช็คดูสักนิดนึงอ่าโอเค ก็ track ติดหนึบใช้ได้เลยนะครับ เพราะนั้นคราวนี้เนี่ยเราก็จะเอาโลโก้ Instagram ของเราเนี่ยมาใส่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถลากเข้ามาจากโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้หรืออะไรเลยก็ได้นะครับ ผมก็เซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้ผมก็ลากเข้ามาใส่ในตัวแผง Fusion เลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาไอ้ตัว Media สองเนี่ยหรือว่ารูปไอ้ตัว Instagram เนี่ย นะครับคลิกขวาปุ๊บ แล้วก็ลากเข้าไปที่ Node Planar Tracker แล้วก็เลือกที่ Corner Pin นะครับ เสร็จแล้วในตัว Planar Tracker เนี่ย เราก็จาก Operation Mode Track เนี่ย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Corner Pin นะครับ แต่ว่าเหมือนโปรแกรมผมชอบมีบั๊กนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันจะยังไม่เห็นโลโก้ Instagram ใช่ไหมครับผมบางทีต้องไปในแผงหน้า Edit ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นตัวโลโก้ Instagram แล้วค่อยกลับเข้ามาแผง Fusion อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นเจ้าตัวโลโก้ Instagram ของเราแล้ว ถ้าเราดูใน node Planar Tracker นะครับ ทีนี้ Corner Pin เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือว่ารูปของเราเนี่ยมันก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เราก็จะไปแปะบนกำแพงหรือว่าบริเวณสี่เหลี่ยมตรงไหนสักแห่งนะครับ เราก็แค่เอามุมสี่มุมของของ ภาพของเราเนี่ยไปไว้บนกำแพงให้มันแบบถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแบบลากเข้าไปไว้ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ อืมนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัววิธีนี้ที่จะแปะอะไรก็ตามเข้าไปกับกำแพงหรือว่าพื้นผิวที่มันแบนๆอย่างบนพื้นถนนหรือว่าบน สมมุติถ้าเกิดในจอทีวีนะครับจะสังเกตว่าในหนังเนี่ยเวลาเขาถ่ายจอทีวีเนี่ยหลายๆครั้งเขาก็จะเหมือนเป็นจอว่างๆแล้วก็มีแค่ track marker ไว้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอถ่ายทำเสร็จตอน post production เนี่ยเขาก็ถึงจะเอาภาพหรือวิดีโอที่เขาต้องการเนี่ยมาใส่ทีหลังนะครับซึ่งเขาก็จะใช้วิธี corner pin นี้เหมือนกันเขาก็เอามุมสี่มุมเนี่ยไปแปะไว้ให้มันพอดีกับจอที่เขาถ่ายมาใช่ไหมครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะมาตรงมุมที่มันแบบหน้าตรงสักนิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นชัดๆแล้วก็ค่อยค่อยปรับโลโก้ Instagram ของของผม โอเค อาจจะมาสักมุมประมาณนี้นะครับ ที่กำแพงมันแบบตรงๆหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ตัว planar tracker นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็เลือกมุมสี่มุมให้มันดูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือเราจะมาตรง inspector ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดไอ้ option corner pin เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีว่าข้างบนข้างซ้ายควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ข้างบนข้างขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ข้างล่างซ้ายอะไรเงี้ย เราก็สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ อันนี้ทำคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปนะครับ นอกจากนั้นเราก็สามารถปรับ blending mode ก็ได้นะครับ หรือว่าในนี้มันก็เรียกว่า apply mode ก็คือจะเป็นแบบพวก dissolve หรือว่า soft light อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า overlay นะครับ มันจะได้เหมือนแบบว่าเห็นไหมครับ แปะอยู่บนกำแพงอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ลองลองเล่นดูนะครับปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกับโลโก้ Instagram เนี่ยแปะอยู่บนกำแพงแล้ว แล้วเวลาที่กล้องมันเปลี่ยนมุมอะไรเงี้ยนะครับสมมติมาดูนี้แล้วกันจะได้ไม่มีเส้นเกะกะนะครับ เวลาเปลี่ยนมุมเนี่ยไอตัวโลโก้ Instagram ของเราเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนรูปทรงเนี่ยให้มันสมจริงนะครับ ให้มันแบบว่าเหมือนเหมือนแปะอยู่บนกำแพงจริงใช่ไหมมันก็จะบูดเบี้ยว เส้นต่างๆเนี่ยก็จะได้ถูกต้องตาม perspective ที่มันมันควรจะเป็นนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ เราก็ไปดูตัวอย่างที่สามกันเลยดีกว่า สำหรับตัวอย่างที่สามเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาลอง track เพื่อทำ sky replacement กันดูนะครับ สมมุติถ้าเราต้องการใส่ท้องฟ้าใหม่เข้าไปแทนท้องฟ้าอันเดิมของ footage อันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเอาตัวท้องฟ้าของเราเข้ามาก่อนนะครับ มาไว้ที่ track ด้านบนปุ๊บ แล้วก็เลือกทั้งสองอัน คลิกขวาแล้วก็ไปที่ new fusion clip นะครับ ก็สร้าง fusion clip ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เข้าไปที่แผง fusion นะครับ อ่าเราผมก็จะลบพวกเส้นอะไรต่างๆไว้ก่อนนะครับ อืมก็มาดู media หนึ่งนะครับ ซึ่ง media หนึ่งก็คือภาพต้นฉบับของเราที่เราต้องการจะ track หรือว่าดูดข้อมูลการเคลื่อนไหวของมันนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราก็คงจะ track สิ่งของที่มันน่าจะมีการเคลื่อนไหวเหมือนกับท้องฟ้าอันใหม่ของเราที่เราใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ตัวตึกเนี่ยที่อยู่ไกลๆมากๆเลยเนี่ยมันก็น่าจะเคลื่อนไหวคล้ายๆกับท้องฟ้าของเรานะ เวลามันเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรเงี้ย ท้องฟ้าของเรามันก็น่าจะเอียงในปริมาณเท่าๆกันกับตึกตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เหมือนเดิมครับ shift space แล้วก็หา planar tracker เข้ามาใส่นะครับ แล้วก็ใน node นี้เนี่ยก็ไปที่เฟรมแรกนะครับเหมือนเดิม แล้วก็วาดให้มัน track การเคลื่อนไหวของตึกอันนี้นะครับปึ๊บอ่าตรงตรงนี้แล้วกัน เราก็เหมือนเดิมครับไปที่ inspector แล้วก็เลือกสิ่งที่ setting ที่เราต้องการนะครับ tracker ก็เหมือนเดิม hybrid point area นะครับ ส่วน motion type เนี่ยคราวนี้ผมจะ track สองอย่างก็คือ translation นะครับ ก็คือตำแหน่ง แล้วก็ rotation ก็คือการเอียงนะครับ เพราะว่าผมต้องการรู้ว่าตึกนี้มันขยับไปทางขวาไปทางซ้ายขึ้นลง เราก็ต้องการรู้ด้วยมันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เพราะว่า motion นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือน motion คล้ายๆกับการเคลื่อนไหวของท้องฟ้าใหม่ที่เราจะแปะเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา translation แล้วก็ rotation ที่เหลือก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อ่าให้มันเริ่ม track เลยปึ๊บอ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็มาเช็คดูสักนิดนึง ก็ดูเหมือนจะติดโอเคนะครับอืมโอเค เพราะนั้นผมก็ไปที่ create planar transform นะครับ เพื่อเอาข้อมูลเนี้ยออกมาที่ node ใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาไอ้ตัวท้องฟ้าของผมเนี่ย ซึ่งเป็น media สองเนี่ย ใส่เข้าไปที่ข้อมูลที่เราเพิ่งดูดออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราลองดูเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าตอนเวลาเล่นเนี่ย ตอนนี้ท้องฟ้าของเรามันก็ขยับเหมือนกับเจ้าตัววิดีโอต้นฉบับของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เหลือที่จะต้องทำก็คือแค่เอาท้องฟ้าเนี่ยไปรวมกับเจ้าตัว <laughs> วิดีโอต้นฉบับเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆมันก็ทำได้หลายทางนะครับ แต่อันนี้เราลองทำคร่าวๆเร็วๆให้ให้ลองดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็ผมก็อาจจะเอาเจ้าตัวอันนี้ก็คือวิดีโอต้นฉบับของเราใช่ไหมครับ ผมก็คลิกขวานะครับ ใส่เข้าไปที่ node merge นะครับ แล้วก็ใส่ไว้เป็น foreground ก็คืออยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วผมก็เอาตัวท้องฟ้าเนี่ยจะเอาไว้อยู่ข้างหลังนะครับ แบบซ้อนไว้ข้างหลัง ผมก็คลิกขวาแล้วก็ลากเข้าไป แล้วก็ใส่ไว้เป็น background นะครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าตอนนี้เราลองดูเนี่ย ก็จะไม่เห็นท้องฟ้านะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัววิดีโอต้นฉบับของเราเนี่ยมันทับไว้หมดเลยนะครับ นั้นเราก็ต้องลบไอ้ท้องฟ้านี้ออกไปนะครับ ซึ่งจริงมันจะลบได้หลายแบบมากเลยนะครับ จะวาดมาสเอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำอย่างอื่นก็ได้ แต่วันนี้ทำเร็วๆก็อาจจะใช้สมมติใช้ตัว chroma แล้วกันนะครับ chroma keyer นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ใน node chroma keyer เนี่ยผมก็เลือกสีฟ้าออกไปนะครับ สังเกตเห็นว่าอันนี้เลือกแบบ คร่าวๆสุดๆนะครับ ก็อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็อาจจะให้มันเบลอเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ contract หรืออะไร ซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ เพราะอันนี้ไม่ใช่ tutorial เกี่ยวกับหรือวิดีโอเกี่ยวกับการ keying หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ลองเล่นดูนะครับสังเกตเห็นว่าท้องฟ้าเราก็ติดกับวิดีโอต้นฉบับของเราแล้วนะครับ ซึ่งก็เราจะมาปรับตำแหน่งของท้องฟ้าของเราก็ได้นะครับ ก็ใช้ node transform นะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปนี่คือ node ท้องฟ้าใช่ไหมครับ ก็มาที่ transform เพื่อขยับมันซ้ายขวาหรือเพิ่มขนาดอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะเพิ่มซ้ายสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันเต็มเฟรมนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูปุ๊บอ่าก็เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีวิดีโอต้นฉบับนะครับ มาที่ chroma keyer เพื่อลบท้องฟ้าออกไปนะครับ แล้วก็ไปที่ planar tracker เพื่อเราดูดข้อมูลออกเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ merge to นะครับ ส่วนไอ้ด้านบนเนี่ยก็จะมีท้องฟ้าของเรามาที่ node transform นะครับ เพื่อสามารถขยับมันไปซ้ายขวาแล้วเพิ่มขนาดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาที่ข้อมูลการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันเอียงซ้ายเอียงขวาขยับตามวิดีโอต้นฉบับของเรานะครับแล้วมันก็มา merge รวมกับไอตัววิดีโอต้นฉบับของเรา แล้วเราก็แค่ลากออกไปที่ media out ปุ๊บ พอเราไปที่หน้า edit เนี่ย มันก็จะออกมาให้เป็นเหมือนผลลัพธ์ที่เราเห็นอย่างนี้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่สี่แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สำหรับตัวอย่างที่สี่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเอาโลโก้หรือ text หรืออะไรในกรณีนี้อาจจะเป็นโลโก้ Instagram เนี่ยไปวางไว้ข้างๆ หน้าต่างบริเวณนี้นะครับ คือไปวางไว้ข้างๆเฉยๆเราไม่ต้องการให้มันแปะเหมือนกับว่ามันแปะอยู่บนผนังตรงนี้นะครับ แต่เราแค่ไปเหมือนเอาไว้ข้างๆนะครับ แต่เสร็จแล้วเวลา footage มันขยับเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราต้องการให้โลโก้ Instagram เรามันใหญ่ขึ้นตามตามบริเวณนี้นะครับ เหมือนว่ามันอยู่ข้างๆหน้าต่างจริงๆเนี่ยมันก็จะแบบขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขยับตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับ เราก็เอาโลโก้ Instagram ของเราเข้ามานะครับปึ๊บอาจจะปรับขนาดไว้ก่อนคร่าวๆก็ได้นะครับ อาจจะ สมมุติขนาดนี้แล้วกันนะครับ เล็กกว่านี้หน่อยดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป แล้วก็มาไว้ข้างๆหน้าต่างบริเวณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ เลือกทั้งสอง track แล้วก็ไปคลิกขวาแล้วก็ไป New Fusion Clip นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แท็บ Fusion เหมือนเดิม ปึ๊บก็รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่าก็ลบเส้นต่างๆไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในวิดีโอต้นฉบับของเราเนี่ย ใน media หนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวจะใช้ Planar Tracker เพื่อดูดข้อมูลออกมาไว้หน้าต่างตรงนี้มันขยับยังไงบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมผมก็อาจจะวาดไว้ วาดบริเวณนี้ไว้คร่าวๆนะครับปึ๊บ แล้วก็ใน Inspector เนี่ยก็จะใช้ Hybrid Point Area นะครับ แล้ว Motion Type เนี่ยผมก็จะใช้อันนี้เลยนะครับ ก็คือ translation นะครับ ก็คือตำแหน่งว่าอันนี้มันขยับไปซ้ายขวาขึ้นลงหรือเปล่า rotation นะครับ เวลามันเอียงเนี่ยโลโก้อาจจะเอียงตาม แล้วก็ scale นะครับ เวลาที่มันขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะได้ขยายใหญ่ขึ้นตาม ตามบริเวณหน้าต่างของเรานะครับ ก็จะใช้อันนี้ปุ๊บนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เฟรมแรกนะครับ ก็ track ไป track ไปจนถึงเฟรมสุดท้ายเลยปุ๊บ อ่านะครับก็ค่อนข้างรวดเร็วอ่าเรียบร้อยก็เหมือนเดิมนะครับ ไป create planar transform เพื่อเพิ่ม node ที่มันมีข้อมูลการเคลื่อนไหวออกมานะครับ แล้วก็เอาโลโก้ Instagram เราเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้สมมุติเราลองมาเปิดดูเนี่ย เห็นไหมครับตอนนี้มันก็ขยายขึ้นตาม footage ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บค่อยๆใหญ่ขึ้นค่อยๆใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็รวมร่างกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแค่เอาวิดีโอต้นฉบับคลิกขวาใส่เข้าไปบน background นะครับ แล้วก็ตัว Instagram เนี่ยคลิกขวาใส่เข้าไปบน foreground นะครับ แล้วเวลารวมกันออกมาเนี่ยก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะไม่ได้ทำให้เหมือนกับว่าตัวโลโก้ Instagram มันแปะติดกับผนังเลยนะครับ แต่เราแค่เอามันไว้ข้างๆ เราก็ต้องการให้มันใหญ่ตามวัตถุหรืออะไรสักอย่างเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็ลากเข้าไปใส่ที่ Media Out นะครับ เพื่อเวลาที่เรากลับไปที่หน้า Edit Page เนี่ย มันก็จะได้มีผลลัพธ์สุดท้ายของเราเนี่ยออกไปที่หน้า Edit Page เราก็สามารถทำการตัดต่อวิดีโออะไรของเราต่อไป โอเคครับ หลังจาก สี่ ตัวอย่างนี้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะพอมีไอเดียที่ชัดเจนขึ้นบ้างนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มการใช้ Tracker ใน Fusion หรือ davinci Resolve ว่ามันสามารถมี setting อะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆ ในทุกๆโปรแกรมเนี่ยก็คล้ายๆกันหมดแหละนะครับ ในหลักการการทำงานของมันนะครับ ก็จะมี setting คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าชื่อแล้วก็ปุ่มต่างๆก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่าง translation เนี่ยใน After Effects ก็อาจจะเรียกว่า position อะไรแบบประมาณนี้นะครับ แต่นี้ก่อนไปเนี่ยก็อาจจะเพิ่มอะไรอีกนิดนึงนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัว reference time อยู่นะครับ ซึ่งมันเซตอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ก็คือเฟรมศูนย์เลยนะครับ ซึ่งปกติเวลาที่เรา create new fusion clip เนี่ย มันก็จะเริ่มที่เฟรมศูนย์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา track ที่เริ่มต้นตั้งแต่เฟรมศูนย์และ reference time มันเป็นเฟรมศูนย์อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าในบางกรณีถ้าเราไม่ได้สร้าง fusion clip ใหม่ หรือสมมติบางทีเราจะไป track ตั้งแต่ตรงกลางอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะเกิด error ขึ้นได้นะครับ เราก็ต้องมา set reference time ของเราใหม่นะครับ เราก็ไปที่เฟรมที่เราต้องการจะ track แล้วก็ไปที่ไปกด set นะครับ มันก็จะได้ตั้งเฟรมให้ตรงกับการที่จะ track ของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าจะสังเกตว่า motion type เนี่ยเราได้ใช้ไปแทบทุกอันเลยวันนี้ก็คือ translation นะครับ translation rotation translation rotation กับ scale แล้วก็ perspective ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว affine เนี่ยจริงๆปกติแทบไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าในสถานการณ์ที่เราวาดภาพของเราเนี่ยลงไปบนแผ่นยางแผ่นหนึ่งนะครับ ทีนี้สมมุติเวลาเราดึงแผ่นยางให้มันยืดออกอย่างเงี้ยไอตัวภาพที่เราวาดอยู่บนแผ่นยางเนี่ยมันก็จะถูกดึงให้ยืดไปด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะเกิดการ shear แล้วก็ภาพของเรามันก็จะต้องบีดบูดเบี้ยวไปตามแผ่นยางนะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเราต้องการจะ track อะไรประมาณแบบนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวตัว affine กันนะ สมมุติถ้าเราต้องการใน post production แบบแปะภาพลงไปในแผ่นยางที่มันยืดได้อะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้ประมาณนี้นะครับ แต่พูดจริงๆผมเองยังไม่เคยใช้ในตัว Fusion หรือ davinci Resolve เหมือน Resolve เหมือนกันนะ จริงๆก็พยายามหา footage ตัวอย่าง ก็พอดีหายากมากๆเลยนะครับ ว่าจะไปถ่ายเองก็ไม่มีเวลาอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้มีตัวอย่างนี้มาให้นะครับ แล้วก็นอกจาก track แล้วเนี่ยไอตัว ไอตัว Planar Tracker มันก็สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น corner pin เนี่ยเราใช้ไปแล้วในตัวอย่างวันนี้นะครับ แต่ stabilize กับ steady เนี่ย stabilize เนี่ยก็คือเหมือนกับถ้าเราถ่ายมาแล้วกล้องมันมันสั่นใช่ไหมครับ สมมุติถ้าเรา track กำแพงตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้ข้อมูลแล้วกล้องมันสั่นขึ้นลงประมาณไหน ถ้าเราเปลี่ยนเป็น stabilize เนี่ยมันก็จะพยายามทำให้ footage ของเราเนี่ยนิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ smooth ขึ้น แต่ footage นี้ค่อนข้าง smooth อยู่แล้วอาจจะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ หรือว่าถ้าเป็น steady เนี่ยมันจะเอา มันจะพยายามทำให้บริเวณที่เรา track เนี่ยอยู่กับที่แล้วไม่ไปไหนเลยนะครับ อย่างสมมติอ่ะผมลบไอ้ตัวโลโก้ Instagram ออกไปก่อนนะครับ เรามาลองดูเนี่ยนะครับ โอ้ย <laughs> เจอบั๊กอีกแล้วนะครับ บางทีเวลาที่ผมรวมอะไรมาทับตัว วิดีโอต้นฉบับเนี่ย ผมต้องไปที่หน้า edit แล้วกลับมา Fusion ใหม่มันถึงจะอัปเดตนะครับ ทีนี้ตอนนี้พอเราเลือกเป็น steady แล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ผม track ไว้บริเวณหน้าต่างใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยไอตัวโปรแกรมมันก็พยายามทำให้บริเวณหน้าต่างของเราเนี่ยขนาดเท่าเดิมแล้วก็อยู่จุดเดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นไปเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะพยายามเหมือน distort แล้วก็ซูมเข้าซูมออกเนี่ยให้หน้าต่างเนี่ยมันอยู่ขนาดเท่าเดิมแล้วก็อยู่จุดตำแหน่งเดิมตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบี้ยวเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งรอบข้างแทนนะถ้าเคยเห็นพวกโฆษณาแบบ หูฟังเนี่ยที่เขาเขาก็ใช้เทคนิคคล้ายๆอย่างนี้นะครับเขาก็จะ track ตรงหูฟังเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางจอนะครับ แล้วให้มันอยู่นิ่งเลยตรงกลางจอเสร็จแล้วไอ้ตัวพวกภาพรอบข้างเนี่ยมันก็จะแบบบูดเบี้ยวไปไปแทนนะครับ แต่ว่าตัวหูฟังเนี่ยก็จะอยู่ที่เดิม หรือว่าโฆษณาไนกี้อะไรประมาณนี้ก็น่าจะเคยใช้อยู่นะครับ อ่าโอเคนะวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไป ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับใครที่ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการใช้ tracking ใน Fusion หรือว่า davinci Resolve อ่ะจริงๆมันแยกกันนะเพราะ davinci Resolve ในแผง Color ก็จะมี Tracker เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะเป็น Tracker ในตัว Fusion Tab นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกัน ยังไงวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วครับ